สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้สาวดำพารวยก็ พ่อปู่ก็ได้พามาเอาเลขแล้วนะคะ ซึ่งพ่อปู่ก็ วันนี้ ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ท่านท่านให้มาแค่นี้ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่บอกไว้ก็ไม่มีไม่มีที่จะ ไอไอไอนั่งนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่นั่ง อ่าตรงที่นั่งตรงที่ท่านนั่งประทับร่างเอาตัวเลขอ่ะมันมันแคบนะคะ รถก็มาประมาณ ยี่สิบสามสิบคันนะคะแต่ว่า ก็มามาเยอะกว่านั้นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นั่งนะคะ ไม่มีที่นั่งค่ะ ไม่มีที่นั่งตรงหน้าอาสมพ่อปู่เจ๊กนะคะ อ่าแฟนคลับก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ เห็นกันแล้วสาวดำก็ถ่ายลงไปให้ดูแล้วนะคะ ก็ตัวเลขท่านก็ให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็นำอ่านำรูปเหมือนพ่อปู่เจ๊กนะคะ ขาวหล่อนะคะ <laughs> พ่อปู่เจ๊กเป็นคนเป็นคนจีนเนาะ <laughs> แล้วก็มีย่า นะคะ มี อ่าพ่อท่านบอกว่าอยากได้ ปู่ย่า มา มาอยู่เป็นเพื่อนว่างั้นก็เอามีรูปเหมือนปู่ย่านะคะ มีรูปเหมือนปู่ย่า แล้วก็รูปพ่อปู่รูปเหมือนพ่อปู่เจ๊กด้วยนะคะ นะคะ ก็ เตรียมมาให้ สาวดำก็ถ่ายลงไปให้ท่านเห็นแล้วนะคะ ก็มีแต่ ราบรื่นดีค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขท่านก็บอกแล้วนะคะ ว่าเลขล่าง คือพ่อปู่นัดให้มาเอาเลขล่างวันที่ยี่สิบสองนะคะ ให้มาเอาเลขล่างวันที่ยี่สิบ โอ้ขอโทษค่ะ วันที่ยี่สิบสามค่ะ สาวดำก็มาถึงวันนี้นะคะ มาถึงประมาณห้าหกโมงเย็นค่ะ นะคะหกโมงเย็น นะคะ พระอาจารย์ก็ได้มาตามคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ นะคะ ว่าให้ มาเอาเลขล่าง วันที่ยี่สิบสามก็คือวันนี้ ส่วนเลขเลขล่างให้มาแล้วนะคะ ก็คือสี่ สี่หก นะคะ เลขล่างสี่หกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แล้วท่าน ก็ ให้นับคนดูซิ ท่านพูดอย่างนี้นะคะ ก็นับคนที่มานะมาด้วยกันน่ะนะคะ ที่ท่านพ่อปู่ให้นับนะคะ ก็นับกันแล้วได้สี่สิบห้าคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็ไม่แน่นะ ท่านอาจจะ บอกใบ้ให้ก็ได้นะคะ คนก็มีสี่สิบห้าคนค่ะ นะคะ สี่สิบห้าคนตัวเลขท่านก็ให้เลขล่างท่านให้สี่หก ก็อย่าลืมนะคะ เป็นบทเรียนมาแล้วหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนเลขอ่าเลขเลขบน ท่านก็ให้ศูนย์ สี่แปด นะคะศูนย์สี่แปดแต่ท่านอย่าลืมนะคะว่าเที่ยวก่อนเห็นบอกว่าท่านให้อะไรล่ะ แปดศูนย์สี่หรือแปดสี่ศูนย์มันก็เป็นตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็นตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านเพราะฉะนั้น อ่าก็จำไว้นะคะจำไว้ว่าที่ท่านให้มานี่เป็นแบบนี้นะคะก็คือเลขนี้ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ท่านอย่าลืมสี่ห้าด้วยนะคะ ท่านอย่าลืมสี่ห้านะคะ ท่านให้สี่หก สี่ห้านี้ท่านบอกให้นับคนดู นับแล้วคนอยู่ข้างหน้าท่านมีอยู่สี่สิบห้าคน พันนะคะสาวดำก็เลยบอกท่านไว้เผื่อท่านท่านให้นับแบบว่าอาจท่านจะจะเป็นปริศนาให้เราก็ได้นะคะท่านผู้ชม เยอะเยอะมากนะคะวันนี้คนออกมาเยอะถ้าไม่ถ้าท่านไม่ห้ามไว้ก็คงจะมากันเป็นสี่สิบห้าสิบคันเลยแต่มันไม่มีที่จอดมันมันเข้ามาได้นะคะแต่ว่าตอนออกมันจะลำบากมันไม่มีทางหลบกันนะคะ ท่านก็เลยให้ไปแค่นั้น อนุญาตแค่นั้นนะคะ ท่านบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดงวดที่เจ็ดนี้จะเป็นให้สามตัวตรงนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็มีตอนนี้พ่อปู่เจ๊ก็ดังดังที่สุดละนะคะเรียกว่า พ่อปู่ นะคะก็ให้ถูกทุกงวดเลยนี่งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดอย่าลืมนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดซื้อด้วยนะคะสามตัวท่านให้มาศูนย์สี่แปดเราก็ตัดซื้อเอาละค่ะ นะคะ ตัดซื้อเอามันก็มีแค่นั้นละค่ะแล้วเลขล่างท่านก็ให้มาสี่หก ก็อย่าลืมสี่ห้า ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมสี่ห้านะคะ ก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมที่ท่านให้นะคะ ก็มีเลขตามนี้ วันนี้เจ้าของนาเขาก็เอ้ยเจ้าของที่เขาก็ไปด้วยนะคะวันนี้เจ้าของที่เขาก็จะทำบุญนะคะ จะทำบุญตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเลยนะคะ นะคะ ก็สาวดำก็มาบอกแฟนคลับก็ได้ตัวเลขมาตามที่สาวดำได้บอกท่านไว้ว่าจะพ่อปู่จะพามาเอาเลขกับพ่อปู่เจ๊ก นะคะ พระน้องก็ได้มา พระหลานก็มานะคะซึ่งท่านก็จะมาคู่กันอยู่แล้วที่มาทำพิธี ลงธรรมนะคะ มาทำพิธีลงธรรมขอตัวเลขให้กับญาติโยมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ มากๆค่ะที่ช่วย เหลือมาตลอดนะคะตั้งแต่เม็ดดินเม็ดทรายเม็ดแรกเลยนะคะมาจนถึงบัดนี้ ตอนนี้นะคะก็มีหลายช่องเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้หลายช่องที่มานี่ก็ไม่ทราบว่าได้ถ่าย เอา พระอาจารย์ด้วยหรือเปล่านะคะก็แต่สาวดำก็เห็นเห็นถ่ายอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่า เขาถ่ายถ่ายเอาหรือเปล่านะคะเพราะว่า ก็ไม่ไม่ทราบค่ะคือสาวดำไม่ทราบจริงๆว่าเขาถ่ายเอา เอ่อพระอาจารย์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะก็เห็นมามาหลายช่องมาประมาณเจ็ดแปดช่องเลยค่ะวันเนี้ย ไม่รู้ช่องไหนไปช่องไหนบ้างนะคะปกติก็จะมีแต่สาวดำนะคะวันตอนแรกก็จะเป็นสาวดำคนเดียวต่อมาก็จะมีประเทืองอ่าสดาต้านะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันก็มีอยู่สองสองช่องนะคะสองคน <laughs> ก็มีสาวดำกับน้อง ประเทืองนะคะ ค่ะแต่วันนี้เห็นมาเยอะมากเลยนะคะ รู้สึกจะเป็นแปดช่องเก้าช่องตามที่สาวดำนับดูนะวันนี้นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมาหลายช่อง นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของช่องไหนช่องไหน อ่าได้เอาเลขพ่อปู่เจ๊กไปลงแล้วถูกถูก ขอให้ถูกค่ะทุกคนก็มีน้ำใจทั้งนั้น มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยหลายช่องก็หลายรายได้เนาะขอให้เข้าขอให้ถูกค่ะแฟนคลับของอ่า เอฟ ซี ของทุกช่องนะคะรับรอง พอหวยออกถูกปั๊บเนี่ยโอ้ยส่ง ส่งเงินกิ้งก้างกิ้งก้างกันเนี่ยคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยแล้วแต่ใครถูกน้อยถูกมากแล้วแต่ศรัทธาแต่ละคนมีความศรัทธา นะคะ อ่าก็ส่งเข้ามา เจ้าของช่องก็จะนำเงินที่ท่านส่งมาเนี่ยเอามาถวายวัดเราก็หลายช่องก็หลายได้หลายคนก็หลายได้ใช่ไหมล่ะจะได้เสร็จจะได้แล้วเสร็จนะคะสำหรับวัดวาอารามนะคะ ก็ยังคาราคาซังอยู่ทีนี้สาเหตุก็เพราะว่า อ่าถูกงวดงวดแรกงวดเดียวแล้วก็มาเว้นไม่ถูกทั้งสี่งวดแล้วก็เพิ่งมาเข้าอีก นะคะ เพิ่งมาเข้าอีก สองงวดต่อกันแล้วนี่งวดนี้งวดที่สามรวมแล้วมันเป็นเจ็ดงวดนะคะเป็นเจ็ดงวด งวดนี้เข้าอีกก็โอ้ยปังปังให้สาธุสาธุสาธุ ขอให้ปังปังแต่พ่อปู่ นะคะ วัดวาอารามก็จะได้แล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะคะบอกช่วยกันมีหลายช่องก็ ช่องนั้นได้เท่านี้ช่องนี้ได้เท่านั้นถ้าถ้าหวยเข้านะแฟนคลับก็จะส่ง ตังมาช่วยกัน นะคะหลายช่องก็หลายได้จะได้แล้วเสร็จนะคะ พอทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำตามที่พ่อปู่ศรีสุโธศรีสุโธเขาประประประทับร่าง พระน้องนะคะ ท่านก็ ถาม สาวดำนะคะท่านก็ถามว่านาคน้อยเป็นไงบ้างไปบ้าน สาวดำก็ตอบท่านว่าสบายดีค่ะก็สบายดีค่ะ แล้วท่านก็ถามอยากได้อะไรก็บอกก็อยากได้ตัว โชคลาภนี่แหละค่ะ เลขโชคลาภเนาะมาบอกแฟนคลับให้แฟนคลับได้หาซื้อกันเลยนะคะ พรุ่งนี้หาซื้อกันเลยค่ะ แถวไหนที่ มีมีซื้อมีขายซื้อเลยค่ะ นะคะศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์สี่แปด อ่าศูนย์สี่แปดแปดสี่ศูนย์ก็ซื้อกลับไปกลับมาค่ะใต้ดินก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ มีเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ อย่าบอกว่าพอหวยออกมาแล้วโอ้ยถือห้าสิบบาท นะคะ ถูกห้าสิบบาทประจำเลยบางคน เห็นพ่อปู่ผมว่าอยู่นะคะพ่อปู่ว่า อุตส่าห์ มามาลงทำให้ พอหวยออกมาแล้วมีแต่คนถูกน้อยๆท่านท่านว่านะ ไม่คุ้มไม่คุ้มที่มาลงให้ มาลงให้ญาติโยมน่ะ อยากได้อยากได้มา ขอให้ท่านมาลงทำเอาตัวเลข เมื่อท่านลงทำให้ ท่านก็พูดนะคะคือว่ามันไม่ใช่ลงง่ายๆแล้วการลงทำก็ไม่ใช่ว่าลง ง่ายแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็หอบมาก นะคะเวลา ล่างพ่อปู่เจ๊กลง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นร่างไหนลงนะคะว่าคนที่เป็นร่างนี่ก็ เจ็บแหละเพราะว่าลงทุก แต่ก็แล้วแต่ท่านจะลงแรงลงค่อยเนาะท่านผู้ชมนะแล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่านจะลงแรงลงค่อย ใช่ไหมล่ะก็เห็น ที่เห็นลงทีไรก็โอ้ยเจ็บปวด ร่างกายแทนสาวดำนะสงสารท่านนะคะ ท่านก็บอกอ่าลูกหลานบอกญาติโยมน่ะ ว่าพ่อปู่ให้ถูกทุกงวด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด อ่าให้ถูกทีไรเวลาถามเวลาถูกก็มีแต่ถูกห้าสิบบาทร้อยหนึ่งห้าสิบบาทสูงสุดไม่เกินสามร้อยไอ้ถูกสามร้อยนี่น้อยคนมาก คือถ้าคิดแล้วมันคือก็ไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่ท่านมาลงให้ท่านก็พูดถูกนะคะท่านก็บอกว่าไม่คุ้มเลยที่ท่านมาลงให้ นะคะก็ถูกของท่านอ่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ ก็ถูกของท่าน นะคะ พามาลงเอา ลงให้แล้วกับไปซื้อสี่สิบห้าสิบบาทมันก็ไม่คุ้มกันกับที่ท่าน อ่า ลงลงทำให้ได้ตัวเลขที่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะอย่าลืมนะคะ พ่อปู่เจ๊กให้มาแล้วค่ะให้มาแล้วนะคะชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ไปหาท่านอีกนะคะ พ่อปู่ให้มาแล้วชัดเจนนะคะศูนย์ สี่แปด นะคะ ตัวเดียวกันละค่ะ ตัวเดียวกันกับตัวเดิมกับตัวที่ท่านให้แปดศูนย์สี่หรือแปดสี่ศูนย์นั่นแหละค่ะ นะคะ เลขล่างท่านให้มาสี่หกนะคะ แต่ท่านบอกว่าให้นับคนดูมีคนเท่าไหร่นับแล้วได้ห้าได้สี่สิบห้าคน อ่าท่านอาจจะบอก เป็นอ่าปิดนั่นก็ได้นะปริศนาถ้าไม่ปริศนาแล้วกันท่านบอกว่านับคน นับหรือยังนับแล้วนับอีกนับได้เท่าไหร่สี่สี่สิบห้าคน นะคะ อย่าลืมนะคะก็สี่ห้าสี่หกเราซื้อกันไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ ก็มีแค่เนี้ย แล้วเลขบนก็ แปด ศูนย์สี่แปดนะคะ ก็อย่าลืมซื้อศูนย์สี่สามไปด้วยนะคะ ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ แฟนคลับของสาวดำพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ จะได้ ตัวเลขที่แม่นยำที่ออก สำหรับในช่อง ของสาวดำพารวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขใหญ่หรือฮานอย วันนี้ก็ เข้า สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดวันนี้เข้าสามนอยเลยนะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า